อะไรอะไรเริ่มปฏิบัติการหนูงูดินกันแล้วไม่ใช่หนูท่อเฮียงูดินเก็บไว้ก็หมาว่าก็แค่กูขึ้นมาทัดเจนเลยก็คือกูแก่อ้บอสไว้ตีกูเมื่อเรามาเราหมอบเลยอ่ะกระสุนเดือดูเราบันให้มีคนบ้ากูอยากกูอยากเอาเอกเด็กตัวเป็นสนับแต่กูกุดมการชัดเจนเนี่ยมีหมอบเป็นงูทั้งเกมอ่ะตอนเนี้ย ป้าไฟฟ้าป้าป้าเลดนี้ถาวรหรือไม่เล็ดถาวรนะถาวรมีเครื่องหมายยุทธภัณฑ์ด้วยครับยิงขึ้นยงขึ้นไปก็ตายห่าเอาจริงนะไอ้เจ้าแต่กูได้แบบมาดูแบบพวกแฟนอาร์หรือแฟนดอมของของของคับแมนเนี่ยไอ้เฮีย ขับเฮดขับเฮดขับแมนคฮับแมนเฮียแหละขับเฮดไอเฮียพอาาเห็นแฟนดอมมันปุ๊บนี่คือคือกูนี่รีบออกอย่างรวดเร็วเลยเฮียทำไมแมงไอเฮียแม่งแม่งคนแม่งเป็นเฮียแม่งชอบวาดวาดให้ให้ขับเฮดแม่งได้ได้กับมักแมนไอสัตว์ชาลิสตมีมันก็ไม่ไอชาลิสตมันมีก็ไม่เอาไอเฮียไม่ฮะให้ไปเอากับมักแมนเฉยมักมักจุดทางออกกันทางออกกัน ได้ไอ้หนุ่เรียกชื่อมันนะกูเรียกชื่อง่ายกว่าูุทํทไมเนีเดียวโอ้แต่แต่ว่าในในรถส่วนเกกูจะได้ยิงใครเนี่ยไอ้เหี้ย

เ็นพนงไอทุ่งทุ่งนี้มันไม่ควรหมอไปแยมันเดืดีมึงดูมองมปข้างหลังนี้นะมก็โดนจริงได้ักูกลายเป็นกูงูกูงอขาแบบอะไร้ย่าเดี๋ยเดี๋ยวก่อนคุณนึกว่าคนนี้ค่ตใจตกับแบบเฮวี่แบบแบบเีสเฮวี่แบบเหม็นเน่าเย่างเงี้ยเวจกูเฮวีัก ดาวไวซูก yeah, ้าแรงสุดท <gr <Nic green Champions out> ีมลอยห้าดาวยูย <Zusch> ย <atory 95> like ูยมบเบิร์นวยเียแช่กูยิงกูจะแรลกตายห่าละดูดูตุ้มๆูกุตีกับเอ็มจีซีสองฮีเวนเฮวีมันต่างกันไงด้วยเว่วีนีทีโฟเทสอ่ะนะใช่ใช่ใช่ตัวนั้นตัวนี้แบบที่จะมาคุกับมีที่จริงๆเฮียเราไม่ไม่ ไม่กูขวางมึงไม่เท่าไรแต่มึงเอาแต่มึงเอาขวางเหมือนกันนะแต่ว่าเอาตูดมามาขวางกูเนี่ยอย่างใหญ่ใหญ่ใหญ่ไอ้ยืดดูไอ้พวกไอ้พวกท่อไอ้นี่ๆสาวเด้ออะไรเอ๊ะไม่รู้จะไปทำอะไรกูเป็นคนสิมึงเก็บหัวกูไหมไอ้บอมึงมองที่มือกูไอ้บอมองมองที่มือตัวคอนกูยาไม่จะตาขี้ยา่ะยาไม่จะตาขี้ทำทำเรื่องอุบาทขนาดหมานเลยเฮีย กูอยาเจอคนมัวของเบียร์อะไรพวกพวกเราแมงกลาจะเจอเจอแรกแรกสกอรตละัวสำหรับการดักไอ้เฮียแตกค่ะเราจะกลางจะคาไ้างเนยอยากเอาอีกไว้ขายเฮ้ยมันมีคนจับพยายมาัุเุลนลุลลุลุลุลบเุลุมาเร็วลุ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 มุลุมกลุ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 ลอยุุ่ลุอเนุกุลุนโลุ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 ลงมทลุมันลลล ไหนวะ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 ไอ้ฝากอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนมันตายแล้วมันตายแล้วมึงบอกกูก่อนมันอยู่หน้าทางเข้าเกาเอกสอยตูดมันซะนะไอ้เหี้ยหญิงเพื่อนหญิงเพื่อนกูอยู่ด้านหน้ามันตูดไม่ทะลุมาโดนกูเฉยใช้ใบถาวรแค่นั้นแต่ข้างนอกเนี่ยไม่แน่นะใคอุ้ยใครอุ้ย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 แลเบิดใครระเบิดใครไม่แก่ขอเบอร์เป็นเผดานะใครได้ม ทำให้กูหน่อยกูจะรอดเฮ้ยเอกบ่าเสียงคนเดี๋ยเสียงคนจะมาเนี่ยเสียงคนเสี่ยงคนมึงช่วยกูด่อนเสียงคนดูเราโล่เราโล่เรากูเมียนะอุ้ยแหลกเชี้อะไรเวลากูจะยิงแม่งแค่เพลยิงแล้วแหลกนี่คือนี่คือบันไลการเลยใครใครมีว่าเพลให้กูกูจะตายแล้วกูะอยากกว่าคนรูกบอลเกมนี้กูอยากเพลย์บอลอย่าเพิ่งออกไป กูเทวคนี้ดโอ้โหระเบิดเด็กมาโดนกูกูโดนสโลชิบหายแล้วตายมั้ยเนี่ยกูเดี๋ยวกูหลบก่อนเกือบเสียงเสียไอ้เกมไอ้เดินแหลกมาเลยตอนนี้ไม่ของใครนี่ยเขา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 าข้างไหนวะเก๋วัวไม่ปลอดภัยข้างไหนอ่ะว่ะแปลกมันน่ามันเดี๋ยวเสียวเนาะมันฟังสตันใส่เกยวอ่ะ ไอ้เฮียเดินช้าเลยกูอยู่ตรงไหนก่อนไอ้สัสหมื่นมีตัวแอบหลังรถอะเห็นไหมวางนิดหน่อยเฮ้ยมันไม่มีใครแฟลชแปลงมาไอ้เหี้ยหันหลังฮึวิ่งโดนหนึงไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูโดนไปนิดเดียวโอ้โหเออเฉยไม่มีเฮ้ยใครคือหลุมนี้เราห้ามโคตรล้อเสือโคตรล้อโคตรล้อบ้านนึงมันไฟายมันไฟายอยู่มันให้ของลำบากไอ้เหี้ย โฟกัสกรารนาก่อนปหนึงไอ้เหี้ยนปูนไปละหมอกกูจะโชคกันคนเดียวกูไม่เกี่ยวนะกูกูจะยีเลือดหมดตายแล้วมันเจ็บมันเจ็บเจ็บตัวหนึ่งเจ็บตัวหนึ่งเจ็บไหนในตรงไหนตรงรถตรงรถมันวิ่งสวยเอาบอดถ่ายรับจ้างบอดเออยิงแม่งกูเล่นกูยาวถ่าจ้างบอดนีกว่าแต่ที่นี่ไม่น่าไม่น่าใช่ ขวยหญิงเฮียอะไรไม่แม่นเลยกูเนี่ยตายแล้วตายแล้วโอเคตุลล็อหองมงเกี้ยงไปไหนครับโอ้ยโอ้ยเจ้าโอ้ยเกมเกมคุณเจมมากระตุกไปตอนนี้นะไม่เป็นไรกูเข้าใจความรู้สึกมึงเกมกระตุกเลยโอ้ยเฮียมีตัวเฟย์แลนวล่ะเฮ้ยแป๊บเดี๋ยวจะถูกทวงเงาตัดถอยถอยถอยมาถอยมา เดี๋ยวไอ้เอาไอ้เออมันยิงกูมันยิงกูไอ้บอมไอ้ชิบายกระสุนหมดเลยอ่ะเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวกูวิ่งไปเฮ้ยมึงจะจูบหน้ากันอยู่แล้วข้ามันหนีก่อนนีครับจะตายกูจะตายไอ้เจี๊ยบกูกูแหวนกูแหวนจะหนีไปไหนเบิ้กระสุนหมดรอกูด้วยเกมก็นแรกเนี่ยเฮ้ยมึงมึงก็วิ่งกันไปต่อเป็นจระยีเลยไปเฮไป โอ้มึงยิงก้อนยิงก้นตายไหมช่วยเพื่อนมึงก่อนช่วเพื่อนมึงก่อนก่อนที่เพื่อนมึงจะเรือกตัวตายช่วเพื่อนมึงก่อนมนกเฮ้ยแหลกไรตอนนี้มัอกนหมโอ้ยยเยยโยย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 ยกย อย,ยามาให้กดต่อด้อก็ต้องกดแต่กดแต่กดที่นั่นจะม่กดที่น่อไอ้เยโว่แล้วเลชจองไม่หเป็นสถานะว่าว่าเป็นไรอะ่ะร่า้าุอทุบพวกมืมอมในควาเสี่ยงจะโดนปุ๋ยเฮียแบบเอาถุงเสียงไงล่ะเฮีย Yeah.